เศรษฐี หาศรีสะใภ้ ท่านเศรษฐีมีทรัพย์มหาศาล มีลูกชายอยู่คนหนึ่ง ต้องการที่จะได้ลูกสะใภ้ที่ดี ที่ฉลาด และมีคุณธรรม ครั้นจะปล่อยให้ลูกชายหาเอาเอง ก็เกรงจะได้คนที่ไม่ดี จะมาพร่าผลาญทรัพย์สมบัติเสียหมด จึงจัดการเลือกหาให้เสียเอง วิธีเลือกหาหญิงมาเป็นศรีสะใภ้ ท่านใช้การผูกปริศนาคำทาย ส่งไปให้บรรดาสาวนางทั้งหลายตอบ ปริศนามีว่า มีปลาอยู่ตัวหนึ่ง จะทำอะไรกิน จึงจะกินได้อิ่มและทนทานที่สุด ถ้านางใดตอบได้ถูกต้อง มีเหตุผล ท่านเศรษฐีจะยกขึ้นเป็นสะใภ้ โดยจัดการตกแต่งให้กับลูกชายของท่าน ปรากฏว่าสตรีสาวๆในละแวกนั้น ส่งคำตอบมามากมาย บ้างก็ว่าใส่เกลือทำปลาเค็ม บ้างก็ว่าทำเป็นปลาย่าง บางนางก็ว่าทำปลาร้า ท่านเศรษฐีไม่ชอบใจ มีอยู่รายหนึ่ง ตอบมาว่า จะต้มจะแกงอย่างไรก็ได้เจ้าค่ะ แต่ทำแล้วอย่ากินคนเดียว ควรตักแบ่งให้เพื่อนบ้าน พี่บ้านเหนือน้องบ้านใต้ได้กินบ้าง วิธีนี้ปลาตัวนั้นจะได้กินอิ่มและทนนานที่สุด รายนี้ท่านเศรษฐีชอบใจ รับเป็นศรีสะใภ้ จัดงานแต่งงานกับบุตรชาย ฝ่ายเจ้าลูกชายยังโง่อยู่ ค้านพ่อของตนว่า รายที่ตอบว่าทำปลาเค็มปลาย่างน่าจะถูกกว่านาพ่อ เพราะปลาเค็มปลาย่างมันอยู่ได้นานกว่าเอาไปแกงแล้วแจกชาวบ้าน เพราะเที่ยวเอาไปแจกชาวบ้าน มันยิ่งจะทำให้หมดเร็ว เข้าไปเสียอีก ผมไม่เห็นด้วยเลย ฝ่ายพ่อย้อนว่า เจ้าลูกโง่ ที่เอาไปทำปลาเค็มปลาแห้งนั่นน่ะ มันเก็บได้นานต่างหาก ปัญหาของข้าให้ตอบว่า กินได้นาน ไม่ใช่เก็บได้นาน เก็บกับกินนั้นมันต่างกัน การเก็บไว้เฉยๆ มันช่วยเองให้อิ่มได้หรือ พ่อขมวดคิ้วถาม เจ้าลูกชายก็ยังไม่ยอม ย้อนแย้งว่า ถึงกระนั้นก็เถิดพ่อ ต้มแกงแล้วเอาไปเที่ยวแจกชาวบ้านน่ะ ผมก็ว่าไม่เห็นจะได้กินนานตรงไหน กลับจะหมดเร็วเข้านะสิ พ่อบอกว่า เอ็งมันคิดสั้น ข้าจะอธิบายให้ฟัง ปลาในถ้วยแกงที่เอ็งตักแบ่งให้เพื่อนน่ะ แม้จะหมดไปไว แต่วันหลังเจ้าปลาในถ้วยที่แจกไปน่ะ มันจะว่ายกลับมาหาเอ็งกินอีก อาจจะกลับมามากกว่าเก่า ดีกว่าเดิมก็ได้ เช่น กลับมาเป็นไก่เป็นหมู เพราะเพื่อนบ้านที่เขารับรองของเราไปกินน่ะ ไม่มีใครใจจืดใจดำหรอก คนก็มีหัวใจไว้ ย่อมจะรู้สึกคุณเพื่อนบ้าน ชาติ คนมีน้ำใจน่ะเอง ไม่ยอมกินของใครข้างเดียวหรอก พวกเรามันมีวัฒนธรรม มีอะไรก็เฉลี่ยแบ่งกัน พริกเรือนเหนือ เกลือเรือนใต้ หมูไปไก่มา ไม่ใช่หมูมาหมาไปโว้ย เหตุนี้แหละข้าจึงรับแม่หนูคนนี้ มาเป็นเมียเอง เพราะได้คนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไข มันจะช่วยให้มีความอบอุ่น มั่นคง เป็นที่รักใคร่นับถือของเพื่อนบ้าน นิทานเรื่องนี้เป็นทั้งนิยายตัวอย่าง และนิยายปริศนา ทำให้เห็นคุณค่าและอานิสงส์ของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ได้อย่างชัดเจน และอยากจะล้อมรั้วบ้านด้วยไมตรีขึ้นมาเอง ข้อคิดสอนใจ อย่าลืมประเพณีไทย พริกเรือนเหนือ เกลือเรือนใต้ หมูไปไก่มา คอยสอดคอยส่อง คอยมองคอยเมียง บ้านใกล้เรือนเคียง คอยเรียกขาน ไต่ถาม ยามทุกข์ ข้าวสุกข้าวสาร ขาดเหลือเจือจาน กันไปตามมี เนกาสีรพันเตสุขัง องค์พระพุทธทัง ท่านตรัสชี้ว่า กินคนเดียวความสุขไม่มี ถึงจะอ้วนพีก็ไม่มีวัน